น้ำเงินพงพัฒน์ว่องไว สองคนนี้ครับ เป็นแชมป์โลกมวยไทยโบราณสองสมัยซ้อนที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและ ที่กรุงเทพมหานครนะครับและเป็นตัวแทนประเทศไทย เดินทางไปแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ ประเทศจีน ที่เมือง เซี่ยงไฮ้ฮ่องกงและกุ้ยโจว ศิลปะมวยไทยใครก็รู้ อยู่เคียงคู่ชาติไทยแต่ปางหลังเตะมวยเสียดต่อยมวยจีนจนหูพัง เตะฝรั่งบังค่าพม่าชม ในสมัยอาจารย์ขนมต้ม พม่าชมว่ายอดนิยมหลาย ตัวนิดนิดมีพิษอยู่รอบกาย สมเป็นชายเก่งกาจชาติมวยไทย มวยแปลว่าผูก ผูกที่หนึ่งคือผูกศีรษะเรียกว่ามงคลครูให้ไว้เป็นมงคล ผูกที่สองคือผูกต้นแขนเรียกว่าผ้าประเจียด ผูกที่สามคือผูกข้อมือเรียกว่าผ้าพันมือ และผูกที่สี่คือผูกจิตผูกใจผูกกับคาถาอาคม ทูตมวยคาดหมัดพร้อมหน้า คู่แรกแหวกวงเข้ามาลุกขึ้นตั้งท่าตามคำนองปะบัดมัดเท้าเข้าชกเตะต่อยตกต่ำซ้ำสองถอยทีหนีไล่รับรองแก้วของหลายยกตบรางวัลหมอนยันลับ ถ้าชอบใจขอเสียงปรบมือกับนักแสดงด้วยนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักแสดงครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือหมอนยันหลักนี่ตัวละว่าไงเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายนี่แน่ปักลูกทอยหลบนี่แน่เตะจอล่างหลบว่าไงนี่ครับองค์คนขุนประขันหมอนยันหลัก เตะ บังแล้วเตะกงจักรนี่นะโดนเข้าไปแล้วว่าไงไอ้หนุ่มน้อยจากศรีสะเกษ ยังลุกไม่ขึ้นนะครับ แดงนี่ภูมิลำเนาอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับส่วนน้ำเงินนี่ใกล้ๆกันครับโคราช นี่แน่มอนยันหลักหนึ่งทีเอามอนยันหลักหลบไปว่าไงเตะ หลบแล้วนี่ครับมวยไทยมีหลบ แล้วมีนี่ครับไต่ลามาสูตรเอ้ยนี่แน่กวางเหลียวหลังต่อด้วยมาดีกะโหลกโอ้โหนี่ขอเสียงปรบมือด้วยครับเป็นศิลปะมวยไทย ขั้นสูงเลยทีเดียวนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ได้ทับทามให้ไปแสดงภาพยนตร์ด้วยนะครับ ถือว่าตอนนี้ศิลปะมวยไทยนี่ของเรานี่มีครบเครื่องครับว่าไงต่อยหนึ่งสองลงไปจระเข้ฟาดหางนี่นะ หนุมานถวายแหวนขึ้นแล้วว่าไงฟันเสียนทศกัณฐ์ โอ้โหนี่ นี่เป็นศิลปะมวยไทยโบราณนะครับที่ นับวันจะจางหายไปจากผืนแผ่นดินไทยเตะขวาเตะขวาหนึ่งทีเตะว่ายังไงเตะนี่แน่ครับหนุมานข้ามลงกาเฮ้ยเฮ้ย เตะซ้ายต่อยขวานี่แน่ต่อยท้องจับหักงวงอายดาหมอนยันหลับต่อด้วยปังหนึ่งสองนี่หัวปีกหัก หมาตีกะโหลกอีกหนึ่งทีเป็นยังไง ว่ายังไงครับไอ้หนุ่มน้อยจากศรีสะเกษ จำทางกลับบ้านได้หรือเปล่า โมโหแล้วเข้าไปเอายันเอราวัณโอ้โห เข้าไปพวนพลาดอย่างนี้โดนดัก ด้วยท่ายันเอราวัณ ท่านี้ถึงกับคิดถึงบ้านเก่าเลยทีเดียว สู้แล้วครับตอนนี้นี่แน่หมอนยันหลักหมอนเอา นี่แน่กระโดดเข่ากระโดดตีเข่าครับต่อยนี่แน่ เอาดินะครับแลกกันดีแลกแลกศอกเฮ้ยเอาสิว่าเอาแล้วแลกกันเอานี่หมอนยันหลักหมอนยันหลักคืนเอาดิ เตะขวาไปเตะซ้ายมาเตะขวามาเตะแลกกันเรียบหักวงอีละหมอนยันหลัก พระรามเดินดงต่อด้วยฤาษีบทยา โอ้โหไอ้หนุ่มน้อยโคราช อ๋อยังไงไหวหรือเปล่า โอ้โห นี่เอาโมโหโมโหเข้าไปแล้วนี่แน่โดนมอนโอ้โหคอพาดเชือก กรรมการตกใจเลยทีลูกนี้ ไหวไม่ไหวครับ อันมวยไทยนั้นยิ่งยงมีพิษสมเยี่ยงนาคาถึงเล็กก็เล็กกว่าพันลูกหม้อว่ายอดคนมีพิษทั่วสารพางตลอดล่างรูขุมขนถ้าสู้คนต่อคนประกาศท้าทั่วฟ้าดินนะครับก็ขอบคุณสำหรับการแสดงของนักศึกษาชั้นปี